วันนี้นะครับได้ดมดุมนะครับตูแ้แดวูไปหนึ่งคันนะและตูบ้บอนอได้เพิ่งปรับปรุงมาใหม่เลยนะครับตัวนี้ประกันหนึ่งหกเก้าตลอดเลยในของดีนะครับหนึ่งหกเก้าได้ตูแ้แดวูไปด้วยผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโต,นานานโตชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอบเทียบสถานีบ้านป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสุดปลายทางสถานียาลาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อ บนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรีสถานีปากข้อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ